วาระสุดท้าย เสมือนพระองค์จะรับรู้ถึงการขอขมาลาโทษขมากรรม ที่พระมหากัสสปะได้ อ้อนวอนขออโหสิกรรมนั้น และในบัดดลเมื่อพระมหากัสสปะถอยหลังมาเพียงสองสามก้าวไฟแก้ว ก็จุดติดขึ้นมาเอง เป็นไฟที่ไม่มีเขม่า ความร้อนไม่แผดกล้าลงมายังมณฑลพิธีโดยรอบ แต่เป็นไฟแก้วที่ชำระสรีระของพระองค์เพียงเท่านั้น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน คราวครั้งที่ตรงกับแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันพระเล็กแปดค่ำหลังพุทธปรินิพพาน เราท่านทั้งหลายได้วันนี้ได้มาตามส่งเสด็จพระองค์ แม้เรามาไม่ทัน แต่ว่าพุทธคุณของพระองค์ก็อยู่ในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย เราให้ตั้งใจมั่นมีความศรัทธา พระองค์ได้ตรัสว่าเรามีความศรัทธาเสมอกัน แม้เพียงยกมือประนมด้วยจิตเลื่อมใส มีดอกไม้ธูปเทียนของหอม มากราบสักการะพระองค์ ได้อานิสงส์มาก และอานิสงส์นั้นเท่ากัน ไม่ว่าพระองค์จะมีพระชนชีพอยู่ก็ตาม หรือเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ดังนั้นให้เราตั้งความศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในใจของเรา มีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ ให้สว่างไสวชัดเจนอยู่ภายใน น้อมส่งเสด็จพระพุทธองค์สู่ พระนิพพาน เราบูชาพระกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กลับหลังหันนะครับนิมนต์พระขึ้นมาข้างบนนะครับ